你好你好สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แอดจะมาสอนคำว่าให้ ให้เนี่ยจะมีสองคำก็คือ รั่งกับเก๋ รั่งกับเก๋นะคะ รั่งกับเก๋ เอ่อ พอดีว่าเมื่อตอนบทที่ ยี่สิบเอ็ด สอนเรื่องคำว่า รั่งฉาไป ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าคำว่าให้อีกคำหนึ่งนอกจากรั่งเนี่ยจะมีคำว่าเก๋ด้วย ซึ่งจะใช้ไม่เหมือนกัน เป็นการให้คนละแบบนะคะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า รั่งสองตัวนี้เนี่ยเขียนตัวจีนยังไง เริ่มที่ อ๋อไม่ใช่ร่างสองตัวนี้ค่ะ รั่งกับเก๋เขียนตัวจีนยังไง อ่ะ เริ่มที่ร่างก่อนนะคะ อี เออ ซานชื่ออู ห้าขีดนะคะ ตัวนี้พินอินก็คือเรอ อาง อางอ เสียงสี่ ราง ราง หลาง หลัง ร่าง ร่าง ร่างตัวนี้แปลว่าให้ แต่ไม่ได้แปลว่าให้ของ หมายความว่าให้ทำ ให้ทำ ให้ทำให้อะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างเราจะนึกออก ต่อไป เก๋ เก๋ อี เออ 三四五六七八九 ตัวนี้เก้าขีดนะคะ พินอินก็คือ เก เอย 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 ก็เป็น เอย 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 เก เอย เกย เสียงสาม เกย เก๋ เก๋ เก๋นะคะ เก๋ตัวนี้แปลว่าให้ ให้อันนี้แหละที่แปลว่าให้ของอะค่ะ ให้สิ่งนู้นให้สิ่งนี้นะคะ อืม ร่างกับเก๋ให้เหมือนกันแต่ให้คนละแบบ ร่างก็คือให้ ให้ทำ ให้ทำ ให้ทำให้ เก๋ก็คือให้แบบให้ของ อย่างที่บอกนะคะ เวลาเสียงเอยตัวนี้เราต้องออกเป็นเสียง เอ ถึงจะเป็นจีนนะคะ เก๋ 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 ไม่เกย ไม่เกยนะ เก๋ เก๋ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมายกตัวอย่างร่างกับเกย เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจของยี่ห้อร่างฉา ของเสี่ยวโหกันก่อน แอดดึงภาพเข้ามา อ่ะ นี่นะคะ สโลแกนของร่างฉานะคะ ร่างฉา ค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะ 让茶陪你每一天。ก็คือให้ชา เผยหนีเหมยอีเทียน เผยหนีก็คือเป็นเพื่อนคุณ เป็นเพื่อนคุณ เหมยอีเทียนก็คือทุกวันนะคะ แต่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าให้ชาแบบมอบชาให้ แต่หมายถึงสั่งให้ชาตัวเนี้ยนะคะ ร่างฉาตัวนี้ไม่ได้บอกว่ามอบชานะคะ ไม่ใช่มอบชาให้นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มอบชา แต่หมายถึงสั่งให้ชา เจ้าชาเนี่ย สั่งให้เจ้าชาเนี่ย อยู่เป็นเพื่อนคุณทุกวันนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามอบชาให้ แต่หมายความว่าสั่งให้เจ้าชาเนี่ย อยู่เป็นเพื่อนคุณทุกวัน อืม แต่ถ้าจะบอกว่า มอบชา ก็จะต้องเป็น เก่ฉา เก่ฉา อ่ะ อันเนี้ยเก่ฉาถึงจะแปลว่า มอบชา อืม ถ้าเวลามอบชาให้คุณต้องใส่หนีตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เก่ยฉาหนี ไม่ใช่เหมือนภาษาไทยมอบชาแล้วคุณอยู่ที่หลัง ไม่ใช่ ของเขาต้องเป็นเก๋ยหนีฉา หนีต้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกโครงสร้างนะคะ ว่าเวลาใช้เก๋ยเนี่ย จะเรียงไม่เหมือนภาษาไทยประโยคนะคะ ถ้ามอบชาให้คุณจะเป็นเก๋ยหนีฉา อันนี้คือมอบเอาชาเนี่ยส่งให้กับมือนะคะ เรียกว่าเก๋ยหนีฉา โอเคไหมคะ แต่ถ้าสั่งให้ชาเนี่ยเป็นเพื่อนคุณก็คืออะไรคะ ร่างฉาเพยหนีเหมยอี้เทียน โอเคนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดไปยกตัวอย่าง ร่างกับเกย เพิ่มนะคะ แอดยกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ประโยคที่หนึ่งก็คือ ร่างฉา เพยหนี เหมยอี้เทียน อ่ะ เหมยอี้เทียนนะคะ ประโยคนี้แปลว่าให้ชาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกวัน ให้ชานี่หมายถึงสั่งให้เจ้าชาตัวนี้ ส่วนที่สองก็คือ เกย เก๋หนีฉา ให้ชาคุณ นะคะ เก๋ก็คือให้ หนีก็คือคุณ ฉาชา ให้คุณชา <laughs> ไม่ใช่ ให้ชาคุณ อืม อ่า แพทเทิร์นของประโยคเก๋ จะเป็นอันนี้นะคะ ให้จำแพทเทิร์นของประโยคเก๋ก็คือแบบนี้ A เก๋ B อะไร อะไรนี่หมายถึง ให้อะไร B A จะเป็นผู้ให้ B เป็นผู้รับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือการกระทำก็แล้วแต่ A จะเป็นผู้ให้ B จะเป็นผู้รับ ส่วนอันนี้ก็คือสิ่งที่ A ให้กับ B อาจจะเป็น สิ่งที่กระทำให้ก็ได้นะคะ สิ่งที่กระทำให้ก็ได้ หรือสิ่งของก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น มาม่า 给我做饭做饭มาม่าก็คือ แม่ ให้หมายถึงแม่มอบให้ มอบให้ใคร มอบให้ฉัน มอบอะไรให้ฉัน อันนี้คือการกระทำ ทำกับข้าวค่ะ จั่วฟั่นก็คือทำอาหาร ทำกับข้าวนะคะ มาม่าเก๋วอจั่วฟั่น แม่ ทำอะไรให้ฉัน ทำกับข้าวให้ฉัน ถ้าภาษาไทยจะเรียงแบบนี้แม่ แม่ทำกับข้าวให้ฉัน แต่ภาษาจีนเขาจะเอาบุคคลหรือสิ่งของที่ มีปฏิกิริยาต่อกันทำอะไรต่อกันมาติดชนติดกันก็คือ ขั้นด้วยเกย A A แล้วก็ B ขั้นด้วยเกยแล้วก็ค่อยทำอะไรนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นร่างเป็น มาม่า ร่างหว่อ จั่วฟั่น อ่า คราวนี้ร่างที่เราที่แอดบอกไปก็คือให้ ให้ทำอ่ะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นใคร ใครให้ทำแล้วคะ แม่ ให้ทำ ให้ใครทำ ให้ฉันวอทำอะไรทำกับข้าว นั่นมันคือความหมายเปลี่ยนไปแล้ว แปลว่าแม่ให้ฉัน ให้ ให้ฉันทำกับข้าว ก็คือแม่สั่งให้ฉันทำแล้วถูกไหม ไม่ใช่แม่ทำให้ฉันแล้วนะ เออ โอเคไหม อันเนี้ยเห็นไหม เกยกับล่าง อ่า เห็นความแตกต่างยังคะ ให้ไม่เหมือนกัน สั่งให้ทำก็คือล่าง เกยก็คือเป็นคนให้นะคะ เพราะนั้นประโยคบนม่าหมาเกยหว่อจั่วฟั่นจะแปลว่าแม่เนี่ยทำกับข้าวให้ฉัน แต่ถ้าม่าหมาล่างหว่อจั่วฟั่นจะแปลว่าแม่ให้ฉันทำกับข้าว แม่สั่งให้ฉันทำ เพราะนั้นใครเป็นคนทำกับข้าว ฉัน แต่อันบนคือแม่ทำ โอเคไหมคะ อ่ะ ลองไปประโยคต่อไปนะคะ วอ เก๋นี่ กูลี่ วอก็คืออะไร ฉัน เก๋ก็คือให้คุณ ให้อะไรคุณ กูลี่แปลว่ากำลังใจ ส่งกำลังใจให้ อืม อันนี้คือใครเป็นคนให้ ฉันเป็นคนให้ ผู้รับก็คือหนี่ วอก็คือ A ถูกไหม หนี่ก็คือ B เพราะนั้น B จะเป็นผู้รับ วอเป็นผู้ให้ ฉันให้กำลังใจคุณ เห็นไหมคะ กูลี่จะอยู่ข้างหลัง ให้อะไรอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะบอก ฉันให้กำลังใจแล้วค่อยคุณ อ่ะ เปลี่ยนเป็นร่างบ้าง วอ ร่างหนี กูลี่ อ่ะ กลายเป็นอะไรเนี่ย วอร่างหนีกูลี่ ฉันให้คุณ กูลี่ก็คือกำลังใจ ให้คุณส่งกำลังใจอ่ะ กลายเป็นใครทำแล้วคะ กลายเป็นหนีต้องเป็นคนให้กำลังใจแล้วนะ เพราะฉันเป็นคนสั่งให้คุณให้กำลังใจ โอเคไหมฉันให้คุณส่งกำลังใจ กลายเป็นฉันให้คุณส่งกำลังใจ ไม่ใช่ฉันให้กำลังใจคุณแล้วนะคะ วอล่างหนีกูลี่ วอล่างหนีกูลี่ อืม วอล่างหนีกูลี่ อ่ะ ให้เป็นประโยคไม่งงเท่าไหร่ วอล่างหนีกูลี่ทา ฉันให้คุณส่งกำลังใจให้เขา ทาก็คืออะไร เขา ฉันให้คุณส่งกำลังใจให้เขา อ่า โอเคไหม อ่ะ ต่อไป อ่ะ ประโยค หวานหวาน ประโยคหวานอีกสักหน่อยนะคะ 你让我的生命有意义อืม คุณร่างก็คือทำให้ ให้ ให้หรือทำให้ คุณทำให้ 我的ของฉัน เซิงมิ่งนี่บทที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนจะมีเรียนแล้ว ใช่ไหมแปลว่าชีวิตน่ะ ชีวิตชะตาชีวิตน่ะ อืม ชีวิตแบบชะตาชีวิตน่ะ นะคะ ชีวิตแบบชะตาชีวิตน่ะ โยก็คือมีค่ะ อี้อี้ก็คือความหมาย อ่า ประโยคนี้หวานหวานหน่อยนะคะ คุณทำให้ชีวิตของฉัน มีความหมาย อืม เพราะนั้นร่างตัวนี้ไม่ได้แปลว่า ไม่ได้แปลว่ามอบให้แล้วนะคะ คุณทำให้你让我的生命有意义คุณทำให้ชีวิตของฉันมีความหมาย อืม อ่ะ โอเค นะคะ ร่างกับเกย อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวยกตัวอย่างแบบว่า ประโยคที่มีทั้งลั่งและเกย อืม ประโยคที่มีทั้งลั่งและเกยนะคะ อ่ะ ประโยคที่มีทั้งร่างและเกย ฉัน ร่างให้ คุณ เดี๋ยวอ่านก่อน วอ ร่างหนี ช่างเกอ เก๋วอทิง อ่ะ ฉันร่างก็คือให้ หนีคือคุณ ช่างเกอคือร้องเพลง เกยในที่นี้คือให้ หมายความว่ามอบให้ฉัน มอบให้ใคร มอบให้ฉัน ทิ้งคือฟัง ความหมายนี้คือฉันน่ะ ให้คุณ ให้คุณในที่นี้คือบอกให้คุณน่ะ สั่งให้คุณนั่นแหละ ฉันให้คุณร้องเพลง ให้ฉันฟัง โอเคไหมคะ อ่ะ ดูที่อันนี้เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมคะ เก๋ในที่นี้เนี่ย A ประโยคเกยที่แอดบอก ต้องเป็นอะไร A เกย B ทำอะไร นี่ก็คือ A มอบให้ฉัน ก็คือ นี่ A เกย B ก็คือวอ ทำอะไร ฟัง โอเคไหม คุณมอบให้ฉันฟัง มอบอะไรล่ะ มอบช่างเกอไง เข้าใจปะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ไง นี่ เก๋ วอ ทิ้ง คุณมอบให้ฉันฟัง อืม ซึ่งช่างเกออยู่ตรงนี้ อืม นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นประโยคที่ยกว่ามีทั้งร่างแล้วก็เกย เป็นเป็นการให้ที่ความหมายต่างกัน ร่างในที่นี้คือฉันสั่งให้คุณน่ะ สั่งให้คุณน่ะ ร้องเพลง ให้ฉันฟัง ให้ในที่นี้เป็นความหมายแบบมอบให้ แต่นี้คือสั่งให้ โอเค เข้าใจ พอเข้าใจปะ อ่า อ่ะ ยกตัวอย่างตะกี้นี้ที่บอกว่าแม่ให้ทำกับข้าวอีกอันหนึ่ง มาม่า มาม่า ร่างวอ จั่วฟ่าน 给他吃อืม มาม่าก็คือ เปลี่ยนสีนิดนึง แม่ ให้ในที่นี้คือ แม่สั่งให้ทำถูกไหม ให้ทำใช่ไหมคะ ให้ทำอะไร ให้ฉันทำ ให้ใครทำ ให้ฉันทำ ทำอะไร ทำกับข้าว ให้ในที่นี้คือมอบให้แหละ มอบอะไรอ่ะ ก็คือมอบกับข้าวที่ทำไง ให้เขากิน เขาในนี้นี้ก็คือม่าหม่าถูกไหม อืม ให้เขากิน อืม ให้เธอกิน ให้เขากิน ก็คือม่าหม่า ร่างวอจั่วฟ่านเก๋ท่าชื่อ อืม เก๋ท่าชื่อ แม่ให้ฉัน ให้ในที่นี้ให้ทำ ให้ฉันทำกับข้าว ให้เขากิน อืม ให้ในที่นี้คือมอบให้ มอบกับข้าวนั้นให้แม่กิน ก็จะใช้เกยนะคะ อืม อ่ะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ อันนี้ขอยกกสินเข้ามา เรียนยังปีกสินเรียนแล้ว ที่ลูกสาวทำบ่อยๆไงคะ ปีกสินก็คืออะไร ทำ mini heart อ่ะ ประโยคที่หนึ่งก็คือบอกว่า ประโยคที่หนึ่งใช้เกยวอ เก๋นี่ 我给你比个心กับอีกอันหนึ่ง 我让你比个心อ่ะสองประโยคนี้ต่างกันยังไง ต่างกัน เพราะว่านี้我给你比个心หมายความว่า ฉัน ให้ตรงนี้คืออะไร มอบให้ถูกไหม มอบให้คุณ มอบอะไรให้คุณ ทำ mini heart ถูกปะ ทำ ทำมือหัวใจอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นในที่นี้คือ ฉันน่ะทำ mini heart ให้คุณ อันที่หนึ่ง ก็คือฉันเป็นคนทำให้คุณ คุณรับ mini heart จากฉันไป ฉันทำ mini heart ให้คุณนั่นเอง อันที่หนึ่ง อันที่สองก็เป็นฉัน ให้คุณ ทำ mini heart อันนี้ใครต้องทำ คุณ เพราะฉันเป็นคนสั่ง 让ในที่นี้คือให้ทำ ให้ทำถูกไหม ให้คือแบบว่าให้ทำอ่ะ แสดงว่าฉันน่ะสั่ง สั่งคุณน่ะ ให้ทำ mini heart ฉันให้คุณทำ mini heart อะ ทำยัง ทำมาสิ ทำ mini heart ให้ฉันหน่อยสิ ประมาณนี้ โอเคไหมคะ เพราะนั้นประโยคที่สองคือความหมายแบบนี้我让你比个心我让你比个心ฉันให้คุณทำ mini heart อ่า我给你比个心ฉันทำ mini heart ให้คุณ โอเคไหมคะ อืม ก็คือให้ 给ก็คือมอบให้ 让ให้ก็คือให้ทำอ่ะ เออ โอเคนะ เพราะนั้นเห็นไหมว่ามันต่างกันนะคะ คนละแบบ อ่ะ พอเข้าใจเนาะ ก็ลอง ลองดูทวนทวนกันรอบหนึ่งนะคะ ระหว่าง 给กับ 让นะคะ โอเค งั้นวันนี้แอดก็ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ